สวัสดีครับผม mr.blue นะครับ วันนี้ก็จะมา Review art book เล่มแรกในชีวิตของผมนะ ซึ่งเป็น art book ของเรื่องชุดกะลาสีของอาเคบิจังนะครับ เป็น art book เล่มแรกที่ผมสนใจเป็นพิเศษ ผมชอบเวอร์ชั่นอนิเมะมากนะครับ มีความสดใส มีชีวิตชีวา ค่าย Coverwork เนี่ยก็ทำออกมาได้ดี ผมก็เลยไปส่องเวอร์ชัน manga ดูนะ โอ้โห งานมีคุณภาพมากเลยนะครับทำให้ผมสนใจ art book ของเล่มนี้เป็นพิเศษ ส่วนหนึ่งก็คืออยากจะเสพผลงานของอาจารย์ อยากจะรู้ว่าการวาดของอาจารย์เป็นอย่างไร เล่มนี้ผมซื้อในงานหนังสือนะครับบูธของคิโนคุนิยะซึ่งลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับหนังสือญี่ปุ่นหรือหนังสือต่างประเทศถือว่าคุ้มอยู่นะครับที่ซื้อเล่มนี้มาเพราะว่าลดไปตั้ง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับถือว่าลดเยอะนะสำหรับหนังสือที่นำเข้ามาขายนะครับเพราะว่ามันรวมภาษีด้วยไงมาดูในส่วนของปกกันเลยดีกว่านะครับในส่วนของปกเนี่ยสัมผัสค่อนข้างดีนะครับไม่ได้เป็นปกมันนะครับมีความด้านนะอันนี้ก็จะเป็นการโปรโมทนะครับรวมภาพวาดของชุดกะลาสีของอาคิบิจังอันนี้เป็นโปรโมทของเวอร์ชันอนิเมะนะครับอันนี้เท่าที่ไปแปลจาก Google มานะผมอ่านญี่ปุ่นไม่ออกตัวเล่มเนี่ยมีปีกแถมมาด้วยนะครับอันนี้เป็นในส่วนของโปรโมทเล่มที่เก้านะครับซึ่งปัจจุบันญี่ปุ่นออกมาถึงสิบเอ็ดเล่มแล้วนะครับน่าเสียดายอย่างหนึ่งที่สำนักพิมพ์ในไทยเนี่ยไม่ได้สนใจที่จะซื้อเรื่องนี้มาสักเท่าไหร่เพราะว่าเรื่องนี้มีความเป็นไปได้ว่าหลายๆค่ายน่าจะซื้อมาได้นะแต่ก็ไม่มีค่ายไหนสนใจนะครับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นกระบอกเสียงแล้วกันนะเพราะว่าอยากอ่านเวอร์ชั่น manga มากนะครับดูไปอย่างช้าๆนะครับ ส่วนของปีกหลังเนี่ยก็เป็นการบอกรายละเอียดนะครับว่ามีทั้งผลงานเก่าของอาจารย์มีพวกของ เอส เอ็น เอส ที่อาจารย์เขาลงใน Twitter อะไรอย่างนี้นะอยู่ในเล่มนี้หมดเลยมีชื่อของอาจารย์นะครับ hiro อาจารย์ก็จะบอกว่ามีผลงานอะไรมาก่อนบ้างแล้วนะครับจนถึงล่าสุดนั่นก็คือเรื่องชุดกาลาสีของอาคิบิจังเป็นการบอกย่อๆนะปกในก็จะเหมือนตัวปกเลยนะครับแต่จะเป็นภาพเหมือนเป็นภาพร่างนะครับซึ่งตัวอักษรชื่ออาจารย์อย่าง hiro เนี่ยก็จะเข้มขึ้นนะครับเป็นสีดำนะอ่ารวมถึงชื่อตรงนี้ด้วยนะซึ่งจะต่างจากตัวปกที่เป็นสีขาวมากเลยนะครับอันนี้ไม่ได้มีสัมผัสนูนหรืออะไรนะครับกลืนไปกับตัวปกนะหลังก็จะเหมือนกันนะครับนี่เหมือนกันเลยแต่ข้างในก็จะเป็นภาพร่างตัวละครนะครับน่าจะมีผลงานอื่นของอาจารย์ด้วยนะนอกจากเรื่องอาคิบิผมรู้จักผลงานแรกของอาจารย์น่าจะเรื่องซูเปอร์คัพเรื่องนั้นอาจารย์แค่วาดอย่างเดียวนะครับมาดูด้านในกันเลย ตื่นเต้นมากนะครับทั้งที่เปิดอ่านมาแล้วหน้าแรกก็จะเป็นสารบัญนะก็มีภาพให้ดูเลยนะครับเป็นน้องอาคิบิจังจริงภาพในเล่มนี้นะครับเท่าที่ดูมาทั้งหมดส่วนใหญ่อาจารย์น่าจะวาดด้วยมือหมดเลยนะดูจากการลง detail การลงรายละเอียดต่างๆส่วนใหญ่จะเป็นหน้าปกของ manga อาคิบิจังด้วยนะครับนี่การพิมพ์แน่นอนนะครับด้วยด้วยรูปเล่มค่อนข้างดีอยู่แล้วไม่มีข้อติเปิดไปนี่คือฟินเลยนะครับการลงรายละเอียดอย่างรอยยับบนเสื้อหรือการทำท่าทางต่างๆของตัวละครผมคิดว่าอาจารย์เขาวาดออกมาได้ดีอันนี้ก็ดูสวยนะครับ อ่าอาคิบิ ต่อไปเป็นภาพขาวดำนะครับ ซึ่งภาพขาวดำก็วาดออกมาได้ดีไม่แพ้ภาพสี ตัวผมอาจจะชอบภาพขาวดำมากกว่านะครับ นี่ ท่าทางของน้องอาคิบินะครับ อ่า มีให้ดูหลายรูปแบบเลยนะ นี่มีการแบบว่าฉีกขาบิดตัว อันนี้ผมชอบนะ คือตอนที่น้องเริงระบำอะไรอย่างเงี้ย กระโปรงมันจะปลิวไง น้องสาวของอาคิบิจังนะครับ อันนี้ตอนฮาโลวีน อันนี้แม่ของอาคิบิจัง อันนี้น้องสาวนะครับ มีรูปตัวละครอื่นมาปะปายนะครับ นี่มี location ต่างๆภายในเรื่องด้วย นี่ ดูดูดีเลยทีเดียว ดูเพลินมากเลยครับ คือเป็นงาน art book ที่ผมรู้สึกลุ้นเหมือนกันนะ ในแต่ละหน้าอาจารย์เขาจะวาดอะไรมาให้ดูนะครับ <laughs> คือถ้าเทียบเป็นโอมากาเสะนี่เราก็ไม่รู้ไงว่าเชฟเนี่ยเขาจะเอาเมนูอะไรมาให้เรากินอะไรอย่างนี้ แล้วสิ่งที่ผมเห็นหลังจากที่ดู art book ไปหลายๆหน้าของอาจารย์ Hiro เนี่ย นอกจากความมีชีวิตชีวาของงานภาพของอาจารย์แล้วเนี่ย ผมรู้สึกเห็นถึงความสุขของอาจารย์ที่เขาได้วาดภาพต่างๆในเล่มนี้นะครับ มีการ์ตูนแถมให้อ่านด้วยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดในเวอร์ชันอนิเมะน่าจะเป็นตอนแรกๆที่น้องอาคิบิได้ใส่ชุดกาลาสีเป็นครั้งแรกนะครับ นี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่มาที่ไปของเรื่องชุดกาลาสีของอาคิบิจังนะครับ ก็เป็นประวัติโดยคร่าวๆ จะคร่าวดีไหม เพราะว่ามันก็เยอะอยู่นะ ผมก็ไม่ได้แปลอ่านนะครับ คือจริงๆจะแปลถ่ายแล้วก็แปลภาพจาก Google ก็ได้นะครับ มีต้นแบบเป็นชุดนักเรียนด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นในส่วนของ เอส เอ็น เอส นะครับ ซึ่งเป็นภาพที่อาจารย์เขาโปรโมทหรือว่าโพสต์ใน Twitter หรือว่าสื่อในโซเชียลออนไลน์นะครับ นี่ก็จะมีหลายภาพเลยนะ อ่า นี่ อันนี้ <laughs> อันนี้ตลกดี หน้าหายไปไหน คุมเสื้อ แต่ก็ชอบนะครับ การลงรายละเอียดอะไรต่างๆ คืออาจารย์เขาวาดออกมาได้ดีมากนะ นี่ อันนี้ไม่รู้ตัวละครจากเรื่องอะไรอะ หลายภาพก็สวยนะครับ เพราะว่างานภาพแบบนี้น่าจะใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างฉากโต๊ะอาหารอะไรอย่างเงี้ย อย่างพวกรายละเอียดต่างๆอะไรเงี้ย ไม่น่าจะวาดเล่นๆลงโซเชียลเฉยๆ เป็นการลงผลงานด้วยส่วนหนึ่งนะครับ อ่า อย่างเงี้ย โอ้สวยมากนะครับ การลงเงา การลงอะไรคือสวยเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็น ประวัติของอาจารย์นะครับ เขาจะแบ่งเป็น volume นะ อ่า ประวัติตัวย่ออะไรอย่างนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็จะมีภาพ art book มาคั่นต่อนะครับ อ่า มีน้องอาเคบิ มีตัวละครอื่นที่ผมอาจจะไม่คุ้นเคย มีในชุดของบิกินี่ด้วยนะครับ ดูสวยไปอีกแบบนะ นี่มีตัวละครอื่นด้วยนะครับ ผมชอบตอนที่อาจารย์เขาวาดให้กระโปรงมันพลิ้วไหวอ่ะ ถ้าเป็นอาจารย์คนอื่นเนี่ย ตัวละครกระโปรงมันกำลังจะปลิวหรือพลิ้วไหวเนี่ย คือมันจะต้องมีการเห็น service เล็กๆน้อยๆหรือเห็นกางเกงในแล้ว แต่อาจารย์เขาวาดโดยที่กระโปรงอ่ะมันปลิวพัดปลิวเหมือนเป็นกังหันลมอ่ะ สวยมากนะ สวยมาก นี่ มีหลายภาพเลยทีเดียวคือดูเพลินมากนะครับ อิ่มเลย ยิ่งคนที่ชอบผลงานของอาจารย์ hiro หรือว่าชอบผลงานเรื่องอาคิบิจังมีการลงรายละเอียดต่างๆ หลายจุดเลยนะครับอ่ะแล้วน้องอาคิบิดูบ้องแบ๊วอะดูหน้าหน้าอ้วนกลมมาก <laughs> มีตอนขับรถเลยนะครับ มีตอนขับรถด้วยนะ อันนี้ใช่น้องอาคิบิป่ะเนี่ย <laughs> น้องอาคิบิไปขับรถนะครับมีเช็ดรถด้วยนะ เป็นพรีเซนเตอร์รถยนต์นี่อันนี้อย่างกับนางแบบนิตยสารนะครับถ่ายคู่กับจักรยานนะครับ นี่ดูเท่และดูสวยเป็นในตัวนะครับ เออดูดีเลยนะครับ ตอนที่น้องขับนะ ตัวถนนอาจารย์เขาอาจจะไม่ได้วาดลงรายละเอียดอะไรมากนะครับ แต่ที่ตัวภาพหลักอะ่ะ เราต้องโฟกัสอยู่ที่ตัวละครกำลังขับรถตอนถอดหมวกนะครับนะหมวกนี่คือแบบว่าดูเท่เลยนะ เออดูสวยดีนะครับ ชอบนะ อันนี้ <laughs> อันนี้วาดลงโซเชียลเฉยๆใช่ไหมเนี่ย คือมันดูดีมากนะครับ มีการ์ตูนแก๊กให้อ่านด้วยนะครับ ฉากที่ตัวละครกำลังจะให้คุกกี้พระเอกของเรานะครับ นี่ อันนี้น่าจะแปลว่าซึกิ แปลว่าชอบหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นผลงานเรื่องอะไรของอาจารย์ hiro นะครับ แต่ก็ดูดีเหมือนกันนะครับ นอกจากงานอาร์ตในเล่มนะครับ นี่ ดูดีเลยทีเดียวนะครับ อืม นี่นะนะมีฉากตอนมัดผมด้วย น่ารัก น่ารัก ไม่รู้จักนะครับ อ่า อันนี้รู้จักนะครับ เป็นตัวละครน้องสาวของอาคิบิจังนะครับ เป็นการ์ตูนแก๊กสั้นๆนะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นประวัติของอาจารย์ hiro volume สองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นรวมผลงานเก่าของอาจารย์นะครับ หลายเรื่องเลยทีเดียวนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้จัก ก็ยังเป็นคอนเซปต์ชุดกาลาสีเหมือนเดิมนะครับ แต่ที่แน่ๆคือไม่ใช่เรื่องอาคิบิแน่นอนนะ เพราะว่าผมไม่คุ้นตัวละครภายในเรื่องเลยนะครับ นี่ นี่ อันนี้ก็จะเป็นประวัติของอาจารย์ hiro volume สามนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นรวมผลงานเก่าของอาจารย์เหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้ว่าอาจารย์เคยวาดเรื่องอะไรบ้างนะ น่ารักน่ารักนะครับ สวยดีนะ นี่ อ่าอย่างเรื่องนี้ผมรู้จักซูเปอร์คัพนะครับซูเปอร์คัพแคบอันนี้เป็นตัวละครภายในเรื่องนะครับลืมชื่อน้องแล้วนะ <laughs> นี่มี ตัวละครใส่ชุดบิกินี่ให้ดูด้วยนะครับเป็น service ปลายๆนะครับภาพสวยดีนะอันนี้เป็นภาพจากเรื่องอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นประวัติ volume สี่นะครับของอาจารย์ hiro นะปิดท้ายด้วยภาพหน้าปกนะครับที่อาจารย์เขาวาดนะครับนี่เป็นภาพหน้าปกนะอาจารย์เขาจะบอกอย่างละเอียดนะครับมีหลายขั้นมีหลายตอนเลยว่าอาจารย์เขาวาดมาอย่างไรนะครับนี่บอกอย่างละเอียดเลยนะครับตั้งแต่ภาพแรกจนถึงภาพที่สมบูรณ์แบบนะครับมีตั้งสามสิบสี่วิธีแล้วก็อาจารย์ hiro เนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับสำหรับการวาดรูปนะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นอุปกรณ์ตามมาตรฐานที่อาจารย์ส่วนใหญ่เขาวาดกันอยู่แล้วนะครับมีสีมีปากกาหัวหัวแหลมหัวสั้นอะไรอย่างเงี้ยมีหมึกมีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้น่าจะเป็นหุ่นนะครับเป็นหุ่นที่ใช้สำหรับเป็นแบบในวาดรูปนะครับอันนี้ก็จะเป็นอาจารย์ hiro มาขอบคุณสำหรับคนที่ซื้อ art book เล่มนี้มานะครับอันนี้เท่าที่แปลจาก Google นะแล้วก็ปิดท้ายด้วยน้องอาคิบิเล่นเบสบอลนะครับ กำลังเคลี้ยงบอลเลยแล้วก็บรรณานุกรมนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ art book ของเรื่องอาเคบิจังนะครับคือผมอาจจะพูดผิดพูดถูกไปบ้างนะเดี๋ยวจะต้องไปตัดให้มันดูกระชับมากขึ้นนะเพราะว่าผมถ่ายไว้นานพอสมควรใครที่สนใจเล่มนี้นะครับไม่รู้ว่าที่ร้านคิโนคุนิยะยังจะมีขายอยู่หรือเปล่านะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนที่ผมไปซื้อในงานหนังสือเนี่ยเล่มนี้เป็นเล่มสุดท้ายพอดีนะครับเหมาะสำหรับคนที่เป็นนักเขียนมือใหม่นะครับเพราะว่าหลายๆภาพของอาจารย์เนี่ยผมคิดว่าเอามาเป็นต้นแบบในการวาดรูปได้นะครับรวมถึงสำหรับคนที่ชอบผลงานของอาจารย์ hiro อยู่แล้วเนี่ยอย่างอาคีบีจังอย่างซูเปอร์คัพอย่างเงี้ยก็สามารถเอามาเสพงานภาพของอาจารย์ได้นะเพราะว่าเป็นงานภาพที่ดูเพลินมากเลยนะจึงอยากจะอ่าน manga ด้วยนะแต่ manga ยังไม่มี แอล ซี ในไทยก็น่าเสียดายนิดนึงนะครับที่ยังไม่มีค่ายไหนซื้อมานะผมคิดว่าเรื่องนี้ก็ไม่ได้ดูขายยากเป็นแนวชีวิตประจำวันแนวในโรงเรียนเลยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Review art book ชุดกะลาสีของอาเคบิจังนะครับถ้าจะให้คะแนนสิบเต็มนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
走り出すベクトルのどうだって空に書き込む答えは何。